กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีนระบุว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์อัจฉริยะหรือ ไอ ซี วี ของจีนเป็นไปตามแผนที่วางไว้ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา จีนทดสอบรถยนต์อัจฉริยะบนถนนเป็นระยะทางกว่า สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ออกใบอนุญาตสาธิตการทดสอบมากกว่า หกพันแปดร้อย ใบ รวมระยะการทดสอบกว่า แปดสิบแปด ล้านกิโลเมตร ผลิตภัณฑ์สำหรับยานยนต์อัจฉริยะได้รับการวิจัยและพัฒนาจนกลายเป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงในเชิงพาณิชย์ และล่าสุดมีการเปิดตัวโครงการนำร่องการทดสอบยานยนต์อัจฉริยะทั้งรถโดยสารและรถบรรทุกใน เจ็ด เมือง อาทิ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และกวางโจว
过小规模试点，
รองหัวหน้าวิศวกรศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการวิจัยสถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์ของจีนกล่าวว่า
在安全的前提下，推动更大自动驾驶汽车将最终走进人们的生产生活中。
การเปิดตัวโครงการนำร่องนี้ทำให้การพัฒนายานยนต์อัจฉริยะเป็นรูปธรรม และอีกไม่นาน ยานยนต์อัจฉริยะจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คน
需要把相关的一些产业培育起来。
ขณะที่รองผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมยานยนต์อัจฉริยะแห่งชาติระบุว่าการพัฒนายานยนต์อัจฉริยะในประเทศจีนต้องวางระบบโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ถนนและคลาวด์เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการขับขี่อัจฉริยะที่ปลอดภัย
这个产业的培育呢，需要我们基础设施都得到位。那未来的智能网联汽车产业对国民经济的带动作用，应该是从车以及零部件带动。